สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของอุ้มจิ๊บนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ trick มาแชร์เทคนิคการเรียนในรั้วมหาลัยให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดย topic วันนี้นะคะก็คือการเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมค่ะ วันนี้นะคะที่เรามาอัดคลิปเนี่ย เอกสารจากทางมหาลัยก็ออกมาเป็นทางการแล้วนะคะว่าเราได้เกียรตินิยมอันดับที่สองค่ะ เราจะมาแชร์การเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมกันนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก หมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่แรกก็คือจะเป็นวิชาท่องจำ สอง พวกวิชาคำนวณ สาม วิชา skill ที่ต้องใช้ sense engineer เยอะนิดนึง สี่ ก็เป็นพวกวิชาเสรี วิชาที่เก็บเกรดง่ายๆหน่อยนะคะ ห้า ก็จะเป็นวิชาที่ต้องใช้ความพยายามให้เวลากับมันเยอะๆ ส่วนหมวดหมู่สุดท้าย หมวดหมู่ที่หกเนี่ยจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับพวกภาษาค่ะ เรามาดูหมวดหมู่แรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาท่องจำ ลักษณะการเรียนวิชาท่องจำของเรา ก็คือเราจะเข้าเรียนทุกคาบนะคะ จดทุกคำพูดที่อาจารย์พูดพยายามจดให้ได้ แล้วส่วนไหนที่อาจารย์แบบเน้นก็จะจดปากกาแดงดอกจันไว้เลย เพราะอันเนี้ยออกข้อสอบแน่ๆ จากนั้นนะคะเราก็จะทำสรุปค่ะ ทำสรุปเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำโจทย์นะคะ เพราะมันจะมีโจทย์ท้ายบท แล้วพวกวิชาเนี้ยค่ะก่อนสอบอะสมมติสอบวันอังคารอย่างเงี้ย วันจันทร์เราก็จะให้เวลากับวิชานั้นเต็มที่เลย ก็คือท่องอ่านวนๆไปนะคะ ต่อไม่ใช่อ่านวันเดียวนะ ก็คือก่อนหน้านั้นก็ทยอยอ่านมาด้วย แต่วันจันทร์ก่อนสอบอย่างเงี้ย เราก็จะให้วิชานั้นเต็มที่เลย ไม่จับวิชาอื่นเลย วิชาพวกความจำนะคะ ก็จะเป็นพวกวิชา Fundamental Chemical Organic Chemical แล้วก็จะเป็น Green and Technology ค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่สองนะคะ พวกวิชาคำนวณ หลักการหรือว่าทริคการเรียนของเราก็คือเข้าเรียนทุกคาบอีกแล้ว เข้าเรียนอีกแล้ว แล้วก็จะทำโจทย์เยอะๆค่ะ หรือว่าบางวิชาเราก็จะมีการสรุปก่อนทำโจทย์ ทำโจทย์เยอะๆของเราก็คือทำโจทย์ที่หลากหลาย แล้วก็โจทย์หนึ่งข้อเราจะทำซ้ำประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ที่เราทำแบบเนี้ยเพราะว่ารอบแรกอะเราจะทำแบบเขียนละเอียดเลย อย่างเช่น หนึ่งบวก x เท่ากับสาม แล้วก็บรรทัดต่อมาก็จะเป็น x เท่ากับสามบวกหนึ่ง x เท่ากับสี่ แบบนี้เราจะเขียนให้ละเอียดมากๆเลย พอรอบสองรอบสามอะค่ะ เราก็จะลดบรรทัดการเขียนเราลงเพื่อที่จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้น เวลาที่ไปทำในห้องสอบอย่างเงี้ย เราก็จะได้ลดระยะเวลาในการทำข้อนั้น แล้วเอาไปเพิ่มเวลาในทำข้อที่ยากๆได้นะคะ พวกวิชาคำนวณก็จะเป็นพวกวิชาในภาคก่อน วิชาในภาคก็จะเป็นพวก Thermodynamic Unit Operation Numerical Method นะคะ แล้วก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งก็คือที่สำคัญมากๆเลยก็คือ Basic Prin Cal หรือว่าที่เราเรียกว่า Stoi ค่ะ วิชาในภาคเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอีกนิดนึงก็คือก่อนที่เราจะทำอะเราโจทย์เป็นภาษาอังกฤษหมดใช่ไหมเราก็ต้อง ค่อยๆอ่านโจทย์ทำความเข้าใจมันก่อน ส่วนวิชานอกภาคค่ะยังโจทย์เป็นภาษาไทยอยู่พวก Math Physics Static แล้วก็ Intro Elect หรือว่าพวกไฟฟ้านะคะ มาต่อกันในหมวดหมู่ที่สามนะคะ หมวดหมู่ที่สามก็จะเป็นพวกวิชา skill พวกวิชาที่ต้องใช้ sense engineer เยอะนิดนึง วิชาแรกเลยก็จะเป็นพวก drawing นะคะ drawing แน่นอนว่าเรียนวิศวะยังไงก็ต้องเรียนการเขียนแบบทางวิศวะนะคะ มันจะเรียนเกี่ยวกับพวกการมอง top view side view overview เรามองแล้วเราสามารถเขียนออกมาได้ไหม เขียนในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม เราปรับเป็นไหมนี่ ถ้ารูปมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เราจะปรับเป็นหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่เนี่ยยังไง แล้วก็จะมี การบ้านนะคะ อาจารย์จะให้การบ้านทุกคาบอยู่แล้ว เวลาทำการบ้านเนี่ย อาศัยจะทำกับเพื่อนแบบขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเอา แล้วก็นั่งทำด้วยกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำด้วยกันอะอย่างเช่น คนที่หนึ่งมองอย่างนี้ คนที่สองมองอย่างนี้ ตัวเราเองมองอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันว่าทำไมแต่ละคนถึงมีมุมมองที่แตกต่างกัน เราควรจะมองยังไงให้มันได้แบบที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนวิชาที่สองก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้ sense engineer เหมือนกัน คือคอมพิวเตอร์เราจะเรียนเป็นสองตัวนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์โปรแกรมก็เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Python นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเขียนโค้ด อ่า ว่าถ้าสมมติ เราป้อนคำนี้ไปอยากให้ขึ้นตัวหนังสือแบบเนี้ยเราจะทำยังไง ส่วนอีกอันนึงที่ต้องใช้ทั้ง sense engineer แล้วก็ skill ของตัวเองมากๆเลยก็คือคอมพิวเตอร์โปรแกรมที่มันเป็นแอปพลิเคชันของวิชาภาคอะค่ะ เราจะเรียนโปรแกรม Aspen Plus มันจะเป็นโปรแกรมที่เหมือนเราจะเอา เราเอาจำลองเอาเครื่องมืออะค่ะ เครื่องมือในทางอุตสาหกรรม เช่น หอกลั่น Reactor Heat Exchanger มาต่อกัน แล้วเราก็ต้องป้อนอุณหภูมิความดัน เข้าไปนะคะ ไอ้ป้อนอุณหภูมิความดันอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าเครื่องนี้มีคุณสมบัติยังไง ทำงานยังไง เหมาะที่จะใช้ใน process cooling water ไหม หรือว่า process เพิ่มความร้อนลดความดันอะไรแบบนี้ไหม คือเราต้องรู้อย่างนั้น ต้องใช้ skill แล้วก็ sense engineer เยอะมากๆ ส่วนอีกวิชาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น lab ที่บอกว่า lab อะต้องใช้ skill เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือใช่ไหมคะ ตัว lab อะค่ะมันจะแบ่งเป็น lab ในภาคกับ lab นอกภาค lab นอกภาคก่อนนะคะ ก็จะเป็น lab ฟิสิกส์ lab เคมี สองตัวเนี้ยค่ะ เราจะไปเรียนกับทางคณะวิทย์เอา ก็จะใช้แบบใช้ skill เหมือนกันที่เราเรียนในมัธยมเลยก็การไตรเตต การชั่งตวงวัดสารอะไรแบบนี้ปกติ แต่ว่าพิเศษก็คือ lab ในภาค lab ในภาคมันจะเป็น lab ในของภาควิชาวิศวะเคมีนะคะ เวลาเราเรียนเราจะมีหน้าที่หนึ่งที่เขาเรียกว่า supervisor คือทุกคนจะได้เป็น supervisor เทอมหนึ่งอะอย่างน้อยครั้งหนึ่งแน่ๆเลย supervisor นะคะมีหน้าที่เอ่อเตรียมการเรียนการสอน ไม่ได้เตรียมการเรียนการสอนแบบเตรียมอุปกรณ์นะ หมายถึงว่าเตรียม part ทฤษฎีกับ part การปฏิบัติไปพูดให้เพื่อนฟังว่าทฤษฎีอุปกรณ์เครื่องเนี้ย อย่างเช่นหอกลั่นอย่างเงี้ย ทฤษฎีของหอกลั่นคืออะไรต้องไปอธิบายให้เพื่อนฟัง ส่วนตอนที่เราจะทำการทดลองอะเราจะทำการทดลองอะไร มีวัตถุประสงค์อะไร ไปอธิบายให้เพื่อนฟัง หลังจากนั้นน่ะอาจารย์ก็จะถามคำถามเพื่อนในกลุ่มของเราอะค่ะ แล้วถ้าเพื่อนตอบได้เราก็จะได้คะแนน เพราะว่าเราเป็น supervisor ที่ดีมากๆ ต่อมาหมวดหมู่ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพวกวิชาเสรี วิชาที่เก็บเกรดง่ายๆหน่อย ไม่ได้เก็บเกรดง่ายหรอก แต่หมายถึงว่ามีงานให้ทำเยอะหน่อย ก็แบบไม่ไม่ต้องไป weight คะแนนสอบเยอะ ก็จะสบายใจนิดนึงเวลาเรียนไม่ต้องกดดันมาก เน้นทำงานเอา พวกวิชาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเข้าเรียนทุกคาบแน่นอน แล้วก็จะตั้งใจเรียนในคาบให้จบเลย เราจะไม่เอาออกมาทำ หมายถึงว่าเราจะไม่เอาออกมาอ่านมาทวนนอก นอก นอกคาบเวลาเรียนอะไรเงี้ย เราจะอ่านอีกทีก็ตอนสอบเลย เราก็จะทำสรุปบ้างไม่ทำสรุปบ้าง แต่ว่าเน้นหาข้อสอบเก่ามาทำนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะตรงเหมือนกัน ก็จะเป็นพวกวิชาดนตรี แมนซี Art of Living Health for Life นะคะ วิชาเสรีพวกนี้ก็แนะนำให้ลงนะ เก็บเกรดค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ส่วนมาหมวดที่ห้ากันนะคะ ก็คือวิชาเรื่องใช้ความพยายาม แล้วก็ให้เวลากับมัน ก็จะมีตัวโปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์สองค่ะ พวกโปรเจกต์ในภาควิชาเรามันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือเป็นฝั่ง lab ก็คือทำ lab อย่างเดียวเลย กับฝั่งที่เป็น simulation ก็จะใช้โปรแกรมเป็นหลักเขียนโค้ดอะไรแบบนี้นะคะ คือด้วยการที่เรียนสองตัวเนี้ยทำโปรเจกต์สองตัวเนี้ย อย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการอ่าน paper เราจะต้องหา paper มาอ่านนะคะ ถ้าสมมติว่าเรื่องที่เราทำนะ มีคนทำเยอะมากๆเลย เราก็ต้องทำผลของเราอะเอาผลของเราไปเปรียบเทียบของเขาอะมันไปในทิศทางเดียวกับเขาไหม ถ้ามันไปในทิศทางเดียวกับเขา ก็โชคดีไป แต่ถ้าไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับเขาอะค่ะ เราก็ต้องให้เหตุผลอธิบายว่าทำไมไม่ไปในทิศทางเดียวกับเขา ทางทฤษฎีมันเป็นยังไง ทางปฏิบัติมันเป็นยังไง ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ขั้นตอน สอง กับ สาม มันน่าจะทำให้เกิดผลที่แตกต่างกัน ผลเลยแตกต่างกันแบบนี้ เราจะแก้ไขยังไง ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของโปรเจกต์ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยก็คือเราจะต้องทำเล่ม เราจะต้องทำเล่มนะคะ ทำเล่มเนี่ยก็คืออย่างที่เราทำก็คือเกือบ สองร้อย หน้าเลย แล้วก็จะมี Presentation อีก ต้องให้เวลากับมันซ้อมเยอะๆนะคะ ก็เป็นวิชาที่สนุกแล้วก็กดดันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะต้องส่งเล่ม ส่ง Presentation แข่งกับเวลา แล้วก็เวลาที่เราสอบโปรเจกต์เนี่ย กรรมการถึง สาม ท่านเลยนะคะ ก็ยากนิดนึง ส่วนอีกวิชาหนึ่งนะคะ ที่ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยก็คือวิชาสัมมนา ได้ยินคำว่าวิชาสัมมนานึกว่าจะออกไปดูโรงงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เลย สัมมนาของภาควิชาเราก็คือการที่อาจารย์จะให้อ่าน paper นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็มา pitching ใช่ เขาเรียกว่า pitching หน้าห้อง สาม นาทีด้วยกัน pitching เป็นภาษาอังกฤษ โดยอันเนี้ยเราจะต้องมี keyword ที่แบบทำแบบเวลาพูดไปแล้วแบบมันคือ keyword อะทุกคน แล้วแบบทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้ วัตถุประสงค์คืออะไร ผลเป็นยังไง วิธีการทดลองเป็นยังไง พูดภายใน สาม นาที แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ที่การทำวิชาในของเรานะคะ เราก็จะเขียนบทก่อน แล้วก็พยายามท่อง ท่อง ท่อง พูดทุกวันให้ชินนะคะ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้เสียงพูดของเราอะค่ะ มันแบบใกล้เคียง native speaker มากที่สุด เพราะเวลาที่อาจารย์ให้คะแนนอะ เขาก็จะมีการวัดแบบเสียงเป็นยังไง คล้าย native speaker ไหม พูด flow ไหม แล้วก็ไอ้ที่เราพูดมาค่ะ เราสรุปดีไหม มี keyword มีวัตถุประสงค์ มีวิธีการทำทดลอง แล้วก็มีสรุปที่ชัดเจนไหม ต้องทำสไลด์ด้วยนะ สไลด์ประมาณหน้าถึงสองหน้า สไลด์เนี่ยมันโอเคไหม อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ แต่ว่าวิชาเนี้ยเราจะปรึกษาอาจารย์ได้หนึ่งรอบ ก็ทำอะค่ะ ก็แนะนำให้ทุกคนทำไป แล้วก็เอาไปปรึกษาอาจารย์ อาจารย์ใจดีมาก เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่หกนะคะ หมวดหมู่สุดท้ายก็คือในเรื่องของภาษาค่ะ ภาษาของวิศวะม.เกษตร ของม.เกษตรเนี่ย ก็จะเรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ หมายถึงว่าวิชาไทยคอมกับภาษาอังกฤษ ไทยคอมก็จะเรียนภาษาไทยเลย เราอันเนี้ยเราไม่ได้อ่านมาก แต่ว่าจะเน้นเข้าเรียนทุกคาบ แล้วก็ฟังที่อาจารย์พูด คือเราจะเป็นคนที่พอฟังอาจารย์พูด ถ้าเราตั้งใจฟังเนี่ย คือเราจะจำ จำได้เลย มันก็เป็นโชคดีของเราอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไทยคอมอะเราไม่ได้อ่านมาก ก็ไม่ได้ทำสรุปด้วย เวลาอาจารย์พูด เข้าเรียนในคาบ ก็จะจำได้เลย ส่วนเวลาก่อนสอบเนี่ย เราก็จะอ่าน อ่านผ่านๆอีกรอบนึง พอแบบสิ่งที่อาจารย์พูดอะ มันก็กลับเข้ามาอีกรอบนึงเลย โดยอัตโนมัติ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษอะค่ะ ม.เกษตรอะจะเป็นแบบนี้ก็คือจะใช้ โอเน็ต เป็นของเรานะ ก็จะใช้ โอเน็ต เป็นเกณฑ์ คือถ้าสมมติ โอเน็ต อยู่เกณฑ์นี้ก็จะพาส อิง สอง ไปได้เลย อิง หนึ่ง อิง สอง ไปได้เลย เราเริ่มเรียน อิง สาม อิง สี่ นะคะ อิง สาม ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ job อย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าจะพูดยังไง สื่อสารในชีวิตประจำวันยังไง เรียนอย่างเงี้ย ส่วน อิง สี่ ก็จะเป็น writing อ๋อ กลับมาที่ อิง สาม ก่อน คือ อิง สาม เราจะเรียนในหนังสือใช่ไหม เวลาที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์เขาก็จะ มีให้อ่านเนื้อเรื่อง เวลาเราเรียนเราก็จะ เขาก็จะมีแบบเว้นเวลาให้ทำตอบคำถามก่อน เราก็จะพยายามตอบทุกครั้งนะ ก็คือไม่ได้รออาจารย์เฉลย เราก็ค่อยมาเขียนอาจารย์ที่อาจารย์เฉลยอีกรอบหนึ่ง เราก็ค่อยดูว่าเราควรปรับอะไร เพราะว่าเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษอะค่ะ ถ้าเราไม่ลองเขียนอะไม่ได้แน่ๆ คือถ้าเราแบบรอแต่เฉลยอะไม่ได้แน่ๆ ส่วนอิงสี่เราเรียน writing ที่เลือกเรียน writing อะคือเราอยากเขียนเก่งๆ มันก็ทำให้การเรียน writing ของเราอะค่ะ การเขียน writing ของเราพัฒนามากๆเลยนะคะ เราเรียนกับอาจารย์ต่างชาติ เขาใจดีมากๆ ที่การเรียนของเราก็คือเวลาที่เราเรียนนะคะ เราจะตั้งใจแบบฟังที่เขาแบบสอนทริคในการเขียน จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาทริคนั้นอะกลับมาเขียนที่บ้าน ก็คือวันหนึ่งอะเราจะเขียนเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษอะสั้นๆสัก สิบถึงสิบห้า ประโยคอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ตอนที่เรียนนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้ว พอเราเขียนทุกวันมันจะทำให้เราชินขึ้น ได้ใช้ภาษามากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้การเขียนของเราอะดีขึ้นมากๆ แล้วก็สามารถเอาไปให้อาจารย์ดูได้ อาจารย์เขาก็จะตรวจแล้วก็แนะนำมา แล้วก็เขาจะให้คะแนนแบบไม่ได้กดคะแนนนะคะ ก็คือเรียนเรียนแบบเนี้ยคือแบบสนุกมาก สบายใจมาก แล้วก็ได้ความรู้กลับมาพัฒนาตัวเองจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คลิปวันนี้ก็เรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมนะคะ เราก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังจะเริ่มเรียนเริ่มก้าวสู่รั้วมหาลัยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เป็นคลิปที่แชร์ทริคการเรียนหรือว่าเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้กันได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่แบบเป็นกำลังใจดีกว่าให้กับคนที่กำลังตั้งเป้าหมายว่าจะให้ได้เกียรตินิยมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เพราะว่ากว่าจะได้มามันก็ยากแล้วก็ค่อนข้างกดดันเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลย หรือหรือหรือใครอยากจะให้เรารีวิวแต่ละวิชาในรั้วมหาลัยของวิศวกรรมเคมีที่เราเรียนมาหรือว่าที่เราลงมานะคะ ทั้งวิชาในภาควิชานอกภาคก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ของเรา แล้วก็พร้อมที่จะบอกหมดเลยนะคะ เพราะว่าอย่างตอนที่เราเข้าไปเรียนอะไม่มีใครบอกอะไรเราเลย เราก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว้าเหว่นิดนึง ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็ถ้าแบบประสบการณ์ของเรามันจะทำให้ทุกคนเดินทางได้ง่ายขึ้น หรือว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกคนได้นำไปปรับใช้ แล้วก็พร้อมยินดีนะคะ ก็อ่ะๆก่อนที่จะไม่ได้เจอกันไม่ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราก็จะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์กับทุกคนมาเรื่อยๆ แล้วก็คลิปสนุกๆค่ะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย